คือสินสอดค่าดองของน้อง ประมาณเท่าใดแพงบ่บ่
ประมาณเจ็ด แล้วก็คำบาทหนึ่ง งัวสองโตก็ได้
พอบ่
โดย
สบายดี สบายดี อ่า น้อง น้องหยังเกาะ
ลิน
อ่า น้องลิน ที่ว่าทางเราเองก็บ่ได้มาเปิดใจน้องเพิ่นเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาเป็นครั้งที่สอง ก็คือเข้ามาเยี่ยมยามแล้วก็มาขอช่องทางติดต่อน้องเพิ่นนำ เป็นจั่งใดตั้ง LINE แล้ว
ยัง
<laughs> มื้อใดสิไปตั้ง
มื้อนี้แหละ
อ๋อ ตั้งเองแบบหรือว่าไปจ้างตั้ง
ไปจ้างตั้ง
เคยตั้งเองอยู่บ่ ตั้งได้บ่
เคยตั้งเองแต่ตั้งบ่ได้
มันเป็นจั่งใด
บ่รู้คือกัน
มัน มันขึ้นมาแบบใดให้ ให้น้องแหน่
มันแบบให้ตั้งอีเมลบ่หรืออิหยังนี่แหละ
แล้วทีนี้ อั่น ประมาณแบบว่าปรากฏขึ้นมาว่าให้ใส่ Gmail เนาะ
โดย
น้องบ่มี Gmail บ่ซะ
บ่รู้คือกัน
บ่รู้ว่า Gmail แม่นหยังซ้ำแม่นบ่
โดย
เออ <laughs> และสิไปจ้างร้านตั้งเอาว่าซั้นซะ ประมาณจักพันน้องหล้ารู้บ่
ประมาณห้าสิบนี่แหละติ
อืม อืม เกือบร้อยกว่าบาทเนาะ หกสิบเจ็ดสิบบาทไปจ้างตั้งอยู่ร้าน ตั้งแต่เป็นสาวมานี่ก็บ่เคยเล่น LINE เลยบ่
ก็บ่เคย
โอ้ เล่นหยังซะแบบ เป็นหลักเล่นเป็นหลักเล่นหยัง
เล่นเฟซ
เฟซน้องหล้านี่ อั่น เฟซเดียวนี่บ่
โดย
อืม มีอยู่บ่หลังจากที่ว่าเปิดใจเนาะ มีผู้บ่าวแบบเข้ามาทักคุยทักเล่นนำอยู่บ่
บ่มี มีแต่คนหนึ่ง
<laughs> ผู้บ่าวลาวหรือผู้บ่าวไทย
ผู้บ่าวไทย
คนเดียวทางเฟซบ่
โดย
เออ เออเออ ก็เริ่มมีเข้ามาแต่ว่าบ่หลายเนาะ คนเดียว
โดย
อ่า คือส่วนหลายนี่ เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มหนุ่มน่ะเพิ่นเล่น อั่น เฟซ บ่แม่นเล่นเฟซเล่น LINE เนาะ
โดย
แล้วทีนี้น้องผัดเล่นเฟซจั่งซี้มันก็เลย อั่น สะ สลับกันเนาะ
โดย
ก็เลยว่ามาขอ LINE น้องเพื่อที่จะเมือให้ อ่า เอฟ ซี ของเอื้อยที่ว่าเพิ่นอยากคุยอยากโอ้อยากลมนำ
โดย
อืม เป็นจั่งใดเข้าเบิ่งคลิปตัวเองอยู่บ่
เข้าเบิ่ง
<laughs> เห็นตัวเองแล้วเป็นจั่งใด
เขิน
<laughs> เออ งามบ่ เห็นในกล้อง
โดย
อ่านคอมเมนต์อยู่บ่
บ่ได้อ่าน
หากอ่านเป็นอยู่บ่
เป็น
อืม มื้อนี้น้องหล้าสิไปไสซะ
สิเมือ
บ่มีแบบว่านัดบ่ ไปหั้นไปนี่
บ่
มื้อวานนี้เดะ
วานนี้ไปเรือนย่า
อืม บ่อยู่ อ่า บ่ได้อยู่เรือนว่าซั้นซะเนาะ ในมื้อนี้นี่ถือว่าพักผ่อน ทางบ้านน้องนี่ก็ตกเรื่อยบ่ฝนนี่
ฮะ
หมายถึงว่าทางบ้านนี่ก็ตกเรื่อยอยู่บ่ฝน
โดย
ไปไสมาไสนี่เฮ็ดจั่งใด ย่างบ่หรือว่ามีรถเป็น เป็นรถส่วนตัว
ย่าง
รถจักรหรือว่ารถใหญ่เนาะ ไว้ใช้ไว้หยังในเรือนนี่ก็มีบ่น้องหล้า
บ่มี
รถจักรก็บ่มี
โดย
เออ อ้ายน้องเจ็ดคนแต่ว่าบ่มีรถจักรรถหยังใช้บ่
โดย
เฮ็ดแนวใดซะเวลาสิไปหั้นไปนี่เฮ็ดจั่งใดนี่
ย่างไป
อืม อือ ๆ เมืองแบบไปหั้นไปนี่ก็ย่างไป
โดย
อืม ส่วนหลายเรื่องอาหารการกินนี่น้องหล้าหาเองบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใด
หาเอง
อ่า บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังบ่
บางทีก็ซื้อ
อันนี้คือสมมุติว่าคันสิลงมาตลาดนี่ก็ย่างมาบ่
โดย
อ่า หลักๆนี่ไผเป็นคนจ่ายตะลงตลาดแต่ละมื้อ
พ่อ
อืม พ่อซื้อให้ อ่า พ่อซื้อเมือให้ แล้วไผ
พ่อ พ่อเอาเงินให้ไปซื้อ
โอ้ <laughs> พ่อเอาเงินให้
โดย
แล้วคนที่ว่ามาจ่ายตลาดนี่ไผซะบัดนี้
ซุเรานี่แหละ
อ๋อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเดะ
บางทีก็ซุเรา บางทีก็แม่
อยู่เรือนปัจจุบันนี่นะแบบจักคนน้องหล้า คนที่ว่าอยู่แท้ๆตอนนี้นะมีน้าสาวบ่มีไผอีก
น้าสาวแล้วก็น้อง แล้วก็บางทีก็แม่
อืม เปลี่ยน เปลี่ยน อ่า สลับปรับเปลี่ยนไป
โดย
อืม อ้ายเอื้อยน้องเจ้าหน้าตาแบบอยากคล้ายๆคือกันเบิดเนาะ <laughs> มีแบบว่ามีบ่องคือ คือกันประมาณนี้นะทุกคนเบิ่งออกเลยว่าเป็นอ้ายเป็นน้องกัน ก็ม่วนอยู่บ่มีแบบผิดเถียงกันอยู่บ่
ก็ผิดอยู่เดะ
เออ อยู่หลายคนก็มีกระทบกระทั่งบางเทื่อเนาะ <laughs> เวลาผิดกันร้ายกันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เงียบไผเงียบลาวหรือว่าเถียงกัน
ก็ตีกัน บางทีก็เถียงกัน
<laughs> เออ <laughs> มี <laughs> เออ ภาษาวัยรุ่นนั่นแหละเนาะทุกคน หากบ่ถึงขั้นว่าเลือดตกยางออกติเนาะ ฮะ หรือว่าฮอดพู้นก็มี
บางทีก็ไผเจ็บเขาก็บ่ยอม
เออ <laughs> เอาพยายามแบบว่า พยายามแบบว่าอย่าร้ายกันนั่นแหละเนาะ อ้ายน้องรักแพงกัน <laughs> เจ็ดคนบางทีก็อาจสิแนวความคิดอาจสิต่างกันเนาะ อืม หือ รับก่อนบ่หรือจั่งใด
บ่รับก็ได้
<laughs> นั่นคือมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นนั่นแหละเนาะหลังจากที่ว่าอ่าอัปคลิปลงไปหลายคนก็สนใจหลายคนก็อยากคุยนำแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ยังกล้าๆกลัวๆเนาะบางอยากเข้ามาแน่บ่อยากเข้ามาแน่จังซี้อยากทำความรู้จักหรือว่าอยากเห็นตัวตนของน้องนี่ให้มันหลายขึ้นว่าซั่นซะอืมหากแต่มื้อนี้ก็สิถ่ายเป็นภาพแบบว่าสัมภาษณ์นั่งสัมภาษณ์ก่อนเนาะคันว่ามื้อหน้ามีโอกาสก็สิถ่ายแบบเฮ็ดอยู่ครัวกินให้เบิ่ง
โดย โดย โดย
อืม <laughs> เล่นตลอดบ่เฟซนี่
เล่นตลอด
เล่น เออทักมาช่วงใดแม่นตอบปุ๊บตอบปั๊บเลยบ่
โดย
อืมอืมอืมคันตั้ง LINE นี่ก็อ่าสิเปิดกล้องให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาอยู่บ่คันสมมุติเพิ่นอยากเห็น
เปิดก็ได้แต่กล้องมันหมอก
อ๋อ <laughs> กล้องหลังก็หมอกกล้องหน้าก็หมอกบ่
โดย
เฮ็ดแนวใดบัดนี้ฟังเสียงเอาซะเนาะ
โดย
เปิดแบบมั่วๆใช้จักปีแล้วโทรศัพท์คือว่ามั่วเลย
ได้ประมาณสองปีแล้ว
รุ่นไหนไอ้น้องล่ะ
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้รุ่นซ้ำ
โดย
บ่แม่น iPhone บ่
บ่
เออยันว่าวัยรุ่นอ่าวัยรุ่นฮิตใช้ iPhone และสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาว่าน้องหล่าหาทุกข์ยากอีหลีบ่หั้นนะหรือว่าแบบเบิ่งเรือนเบิ่งซานก็คือเป็นเรือนก่อเรือนหยังอยู่เพิ่นว่านะ
คือเราบ่ได้อยู่เรือนก่อ มีแต่ซุเราอยู่เรือนไม้ น้าสาวเลาอยู่เรือนก่อ เลาบ่ให้อยู่นำ
อืมหึ <laughs> ใช้เขาอีกแล้วอ๋อน้องหล่าหาอยู่อันเรือนเรือนไม้อีกหลังหนึ่ง
โดย
คือเรือนก่อน่ะไปนั่งถ่ายคลิปซื่อๆบ่มื้อน่ะ
โดย
อ๋อเออๆและอันนี้อะค่ะทางหลังน้องเพิ่นก็เป็นร้านเนาะทุกคนมานั่งอ่าขออนุญาตสัมภาษณ์อยู่นี่ว่าซั่นซะฐานะครอบครัวนี่ก็ทุกข์ยากอีหลีบ่
โดย
เออคันแม่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แฮ่งกะเต็กแม่นบ่
โดย
เอออืมๆและสำหรับคนที่เพิ่นถามเข้ามาเรื่องการเรื่องงานของน้องเนาะคือคิดว่าจะไปเฮ็ดอีหลีบ่คันว่ามีงานเข้ามา
โดย
เป็นงานบ้านงานแบบงานบ้านงานสวนอิหยังจั่งซี้อยากเฮ็ดบ่
ย้านเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ งานบ้านหั้นใด
โดย
อืมยังบ่แน่ใจว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
เคยบ่เคยเฮ็ดงานบ้านอยู่บ่
เคยเฮ็ดแต่แถวแถวนี้แหละ
ฮะ
เคยเฮ็ดแต่แถวบ้านตัวเอง
อันเป็นงานบ้านคือกันบ่หรือว่างานหยังอะนะ
โดย งานบ้านแบบไปขายเครื่องแล้วอยู่นำเขาแล้วเขาให้เฮ็ดเวียก
อ๋อ ก็คันไปเฮ็ดงานบ้านอยู่ฝั่งไทยก็สิมีประมาณกับข้าวกับน้ำเนาะ
โดย
ถูบ้านจั่งซี้แหละเนาะ
โดย
ถูบ้านแล้วเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ซักผ้าสิบ่ อันนี้ก็บ่เคย <laughs> ก็สิแม่นประมาณนี้เนาะ
โดย
ตอนที่ว่าน้องอยู่อันร้านอาหารแล้วเพิ่นให้เฮ็ดงานบ้านหาได้ซักผ้าซักแพรอยู่บ่เลย
โดย
เออเฮ็ดเบิดบ่ล้างห้องน้ำอิหยัง
แม่น
ถูบ้านถูหยัง
โดย เฮ็ดเบิดเลย
แล้วรู้สึกจั่งใดบัด
เมื่อย
อืมทั้งขายเครื่องแหน่ทั้งเฮ็ดงานบ้านแหน่เนาะ
โดย
หรือว่ามันเป็นสองงานอยู่ในอันหน้าเวียกเดียวกันบ่จักเจ้าจั่งเมื่อย
แม่น แบบร้านเรือนเลาหาขายเครื่องแหละ เลาให้อยู่นำเลา กินนำเลา แล้วเฮ็ดเวียกแบบเฮ็ดเวียกบ้าน แบบเฮ็ดเวียกบ้านนำ ขายเครื่องนำ โดย
เวียกบ้านนี่ไปเฮ็ดตอนใด
หว่างเดือนหลังนี่แหละ
ช่วงอันเฮ็ดช่วงแลงบ่หรือว่าช่วงเช้า
แบบ ก็แบบเฮ็ดคืออยู่เรือนเรานี่แหละ
เออคันว่างแล้วไปเฮ็ดเวียกบ้าน
โดย
เฮ็ดงานบ้าน <laughs> คันลูกค้าบ่เข้าอันนั้นเนาะคันแม่นคืออยู่เรือนเราอันนี้ค่ะเงินเดือนทรงสิหลาย
โดย สองล้านห้าเขาให้
<laughs> เออหากถือว่าแบบก็เลยรู้สึกว่าย้านตัวเองเฮ็ดบ่ได้บัดนี้เนาะ
โดย
อืมถ้าว่าเป็นอยู่อยู่ฝั่งไทยอยู่หยังจั่งซี้น่าจะน่าจะอ่าเฮ็ดเวียกหน้าเดียวน่าจะบ่ได้รวมขายของขายเครื่องคันว่าเฮ็ดงานบ้านน้องหล้ามีอิหยังแนวความคิดบ่แบบว่าอยากได้เงินเดือนประมาณจักล้านเอ้อบ่แม่นจักพัน
หมื่นปลายก็ได้
เงินบาท อืมเริ่มต้นนี่หมื่นกว่าบาทเนาะ
โดย
งานบ้านเนาะอยากได้งานที่ว่ากินอยู่เรือนเพิ่นบ่หรือว่าอยากเที่ยวเอา
กินอยู่เรือนเพิ่น
อืมไปคนเดียวก็สิกล้าไปบ่
บ่กล้า
เฮ็ดจั่งใดเอาหมู่ไปนำ
โดย
เฮ็ดงานบ้านสองคนซี้บ่หรือจั่งใด
ไปนำกันแต่แยกบ่อนเฮ็ดก็ได้ คะแนนไปนำกัน
เออให้ให้หมู่ไปเบิ่งไปหยังก่อนเนาะ
โดย
ไปเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนเซานำกันก่อนว่าซี้ซะอืมอืมๆแหละคือแบบว่าจักสิแนวใดแหละเพราะว่าน้องน้องเพิ่นเองก็ยังบ่ทันได้คุยกับไผแม่นบ่หรือว่าคนเดียวนั่นก็เข้ามาปิดใจบ่หรือเข้ามาแบบใด
โดย เลาก็เข้ามาถาม
อืมทักทายสบายดีธรรมดา
โดย
ยังบ่ได้มีไผบอกให้น้องปิดใจกับเพิ่นบ่
บ่
อืมคือถ้าว่ามีคนที่เพิ่นจริงใจกับน้องเนาะในระยะซาวกว่าปีน้องว่าแม่นบ่
โดย
จั่งสิพร้อมแต่งพร้อมหยังจั่งซี้แม่นแล้ววะ
โดย
หรือว่าเปลี่ยนใจแล้วบ่อยากแต่งไวขึ้นอยู่บ่ ยังคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> เออ แล้วเพิ่นถามเขามาว่าถามมื้อที่ว่าน้องพร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมให้เพิ่นมาแต่งมาขอ เอาง่ายๆก็คือถ้าว่าเราคบกับแฟนเราอย่างซี้นะแล้วเราคบไปฮอดซาวกว่าปี เจ้าหาซาวกว่าปี แล้วเพิ่นอยากมาแต่งเอาบัดนี้เนาะ
โดย
คือสินสอดค่าดองของน้อง ประมาณเท่าใดแพงบ่
ประมาณเจ็ดสิบล้าน
อืม เงินกีบเนาะ
โดย
มีหยังแหน่มีแต่เงินหั้นบ่
แล้วก็คำบาทหนึ่ง งัวสองโตวก็ได้
พอบ่
โดย
อืม มีเงินเนาะหนึ่ง คำสอง งัวสามเนาะ
โดย
สามอย่าง
โดย
ในใจอยากจัดงานใหญ่บ่หรือว่าผูกข้อต่อแขนน้อย
เฮ็ดแบบน้อยธรรมดาก็ได้
อืม อยากจัดอยู่เรือนตัวเองหรือเรือนผู้เรือนสามี
ได้เบิด
โอ้ <laughs> คืออันนี้ก็มีการแบบถามแม่ถามหยังเรียบร้อยบ่
โดย
อืม แล้วแม่น่ะเว้าประมาณแบบว่าเจ็ดสิบล้าน
โดย
เออ เออเออ เป็นจั่งใดมื้อนี้บ่ได้เขินแล้วติเนาะ เพราะว่ารอบที่สองแหละ
โดย
มีอิหยังมีความในใจบ่คือว่าบ่ยิ้มบ่หัวอยู่ <laughs> คิดหลายบ่
ฮะ
มีแนวความคิดบ่คือบ่ยิ้มบ่หัวเลยเวลาลมกัน ธรรมธรรมชาติ
โดย
เจ้าเป็นแบบนี้บ่
<laughs>
<laughs> ปกติจะเป็นแบบนี้บ่หั้นนะ
บ่ บ่ได้เป็นแบบนี้ เราเขินกล้องเราเลยเป็นแนวนี้
<laughs> เออ เออก็ว่าอยู่บ่ยิ้มบ่หัวเนาะ <laughs> เว้าแนวใดเพิ่นก็อ่าคือเก่าคือเก่าหั้นนะ อ่าก็บ่มีหยังหลายมีแต่ว่าให้น้องไปตั้ง LINE แล้วก็สิได้ทำการอั่นขอ LINE ขอหยังเพิ่นเมื่อให้ เอฟ ซี ของเอื้อยเนาะ
โดย
อ่า คันว่ามีคนถึกอกถึกใจเนาะหรือว่า มีคนเข้ามาให้น้องปิดใจก็อย่าลืมแจ้ง เอฟ ซี นำเด้อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้ว่าน้องสิสมหวังบ่สิได้กับหนุ่มทางใดหั้นนะ
โดย
อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญเปียงและก็น้อง อ่า ลินลินเนาะ
โดย
สิได้ขอตัวจบไว้ก่อนเด้อสบายดี <laughs>